นึกว่าทำเนียนแล้วจะรอด ฝั่งเขมรแอบตั้งป้อมสามเหลี่ยมจ่อหน้าประตูบ้านเราแค่กิโลเดียว ล่าสุดทหารไทยเจอเต็มตา งานนี้จะถอยเองหรือจะรอไปเฝ้ารากมะม่วง เดี๋ยวสรุปให้ฟังด่วน ช็อกทั้งชายแดนครับคุณผู้ฟัง กองทัพเขมรแอบก่อโครงสร้างป้องกันรูปสามเหลี่ยม ห่างจุดยุทธศาสตร์ตาควายไทยแค่ 1 กิโลเมตร ล่าสุดยังทะลักสวมสิทธิ์มันสำปะหลังไทย กดราคาเกษตรกรไทยร่วงหนัก ไทยเราต้องตื่นตัวเดี๋ยวนี้ เช้ามืดแบบนี้ ใครตื่นเช้ามาฟังข่าวร้อน วันนี้วันที่ 26 มกราคม พ.ศ. 2569 บอกเลยว่าดราม่าชายแดนเดือดจะจัดๆสองเรื่องใหญ่ที่ต้องรีบมาเคลียร์ให้จบ ก่อนจะสายเกินแก้ ทั้งเรื่องความมั่นคงที่กองทัพเขมรมีการเคลื่อนไหวผิดปกติจนน่าขนลุก แถมเรื่องปากท้องเศรษฐกิจไทยที่ถูกเอาเปรียบแบบหน้าด้านๆ ฟังจบแล้วคอมเมนต์บอกหน่อยว่าคุณรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องกระทบกระทั่งกันธรรมดาๆแล้วนะครับ แต่มันคือการรุกคืบแบบสองแนวรบพร้อมกัน ทั้งทางทหารและทางเศรษฐกิจ ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่ออธิปไตยและความเป็นอยู่ของคนไทยเราเต็มๆ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกที่ทำเอาทหารชายแดนเราต้องตื่นตัวกันทั้งคืน เรื่องนี้ไม่ใช่ข่าวลือนะครับคุณผู้ฟัง แต่เป็นข้อมูลที่ยืนยันแล้วว่า ล่าสุดวันนี้กองทัพไทยเราตรวจพบสิ่งก่อสร้างปริศนาที่โผล่ขึ้นมาแบบเงียบๆ แต่น่ากลัวมาก มันคือโครงสร้างรูปสามเหลี่ยมขนาดใหญ่ของทางฝั่งเขมรที่สร้างขึ้นมาติดแนวรบไทยเขมรเลย ประเด็นคืออะไรรู้ไหมครับ ไอ้เจ้าโครงสร้างนี้มันดันมาโผล่ห่างจากจุดยุทธศาสตร์สำคัญอย่างตาควายของไทยเราเพียงแค่ 1 กิโลเมตรเท่านั้น 1 กิโลเมตรนี่คือระยะประชิดนะครับ แทบจะหายใจรดต้นคอกันอยู่แล้ว พูดง่ายๆ ก็คืออยู่ในระยะหวังผลของอาวุธประจำกายสบายๆ เลยครับ เป็นระยะที่น่าหวาดเสียว และสุ่มเสี่ยงต่อการเข้าใจผิด จนเกิดการปะทะได้ง่ายมาก ข้อมูลจากแหล่งข่าวทหารไทยยืนยันชัดเจนเลยว่า ไม่ได้มโน เพราะมีการลาดตระเวนทางอากาศ แล้วภาพมันฟ้องคาตา ไม่ใช่ข่าวลือเก่าเก็บเอามาเล่าใหม่แน่นอน แต่นี่คือสถานการณ์สดๆ ร้อนๆ ที่เพิ่งจะแดงขึ้นมา ทีนี้มาเจาะลึกกันหน่อยว่า ไอ้โครงสร้างรูปสามเหลี่ยมเนี่ยมันน่ากังวลยังไง คือจากทรงเนี่ยมันดูซับซ้อนเกินกว่าจะเป็นแค่จุดพักทหารธรรมดา ผู้เชี่ยวชาญมองว่าทรงสามเหลี่ยมแบบนี้มันเหมาะมากสำหรับการใช้เป็นจุดป้องกัน และที่สำคัญคือใช้สังเกตการณ์ฝั่งเราได้แบบ 360 องศา ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนกำลังของทหารพรานเรา เส้นทางลำเลียง หรือแม้แต่กิจกรรมของชาวบ้านในพื้นที่ ก็จะอยู่ในสายตาของพวกเขาหมด เหมือนเรากำลังใช้ชีวิตอยู่ในบ้านกระจกที่มองเห็นได้ทุกซอกทุกมุม คาดว่าน่าจะมีการแอบสร้างกันลับๆ ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เอง อาศัยจังหวะเผลอๆ หรือช่วงกลางคืนค่อยๆ ประกอบร่างขึ้นมา จนกระทั่งทหารเราไปเจอเข้านี่แหละครับ
งานนี้ชาวบ้านแถวชายแดนไทยเริ่มตื่นตัวกันแล้วนะครับ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ เพราะการที่มีป้อมหรือฐานกึ่งถาวรมาจ่อคอหอยขนาดนี้ มันทำให้การใช้ชีวิตของพี่น้องชายแดนไม่ปกติสุขแน่นอน ส่วนกองทัพเราเอง ล่าสุดมีรายงานว่าได้ปรับกำลังเฝ้าระวังเต็มสูบแล้ว คือพร้อมปะทะถ้าจำเป็น แต่ตอนนี้เน้นคุมเชิงดูท่าทีก่อน ตามหลักปฏิบัติสากลแล้ว การสร้างที่มั่นทางทหารในระยะประชิดแนวพรมแดนขนาดนี้ โดยไม่มีการแจ้งหรือประสานงานล่วงหน้า ถือเป็นการกระทำที่ยั่วยุ และอาจละเมิดข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือชายแดนที่มีต่อกันได้เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ฝ่ายความมั่นคงของเรากำลังตรวจสอบข้อกฎหมาย และเตรียมข้อมูลเพื่อตอบโต้อย่างเป็นทางการ บอกตรงๆนะครับ นี่คือการท้าทายชัดๆ ไทยเรามีประสบการณ์เรื่องชายแดนกับฝั่งโน้นมานาน ไม่ใช่เพิ่งเคยเจอแบบนี้ แต่ครั้งนี้มันดูจงใจเกินไป จุดยุทธศาสตร์ตาควายเนี่ยแข็งแกร่งมาตั้งแต่สมัยเก่า เป็นจุดที่ใครก็อยากยึดครอง เพราะมันได้เปรียบทางภูมิศาสตร์ แต่ขอโทษเถอะครับ ของไทยก็คือของไทย ผมโกรธแทนทหารไทยจริง ๆ นะ ที่ต้องมาลุยงานหนักตากแดดตากลม เฝ้าระวังพวกเล่นตุกติกแบบนี้ทุกวัน คือถ้ามาดีๆ ค้าขายกันปกติ มันก็ไม่มีปัญหาหรอกครับ แต่เล่นแอบมาสร้างฐานจ่อหน้าบ้านแบบนี้ มันหยามกันเกินไป เอาจริง ๆ นะ ถ้ากองทัพเราจัดการเด็ดขาด หรือถอนหรือกดดันให้ถอยกลับไปได้ ผมเชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศ คงรู้สึกโล่งใจและสนับสนุนเต็มที่ เพราะเรื่องอธิปไตยมันยอมกันไม่ได้แม้แต่ตารางนิ้วเดียวครับ ยังไม่จบแค่นั้นครับคุณผู้ฟัง ถ้าเรื่องทหารว่าเดือดแล้ว มาเจอเรื่องปากท้องเกษตรกรไทย วันนี้ยิ่งแรงกว่า เพราะนอกจากจะดันฐานทหารเข้ามา ฝั่งโน้นยังดันสินค้าเกษตรเข้ามาถล่มราคาเราอีก เรื่องมีอยู่ว่า วันนี้มีรายงานเข้ามาหนาหูมากว่า นายทุนจากฝั่งเขมร ใช้รถบรรทุกจำนวนมาก ขนมันสำปะหลังทะลักผ่านด่านชายแดนเข้ามาแบบมืดฟ้ามัวดิน ประเด็นคือไม่ได้เอามาขายในนามสินค้านำเข้านะครับ แต่มาในรูปแบบของการสวมสิทธิ์ คือมาเนียนอ้างว่าเป็นมันสำปะหลังของเกษตรกรไทย นึกภาพตามนะครับ รถบรรทุกขนมันมาจากไร่ฝั่งโน้น วิ่งข้ามด่านมา แล้วก็เอามาขายปะปน หรือสวมรอยใช้โควต้าของไทยเพื่อขายต่อ ต้องเข้าใจก่อนว่ามันสำปะหลังจากฝั่งโน้น มีต้นทุนการผลิตที่ต่ำกว่าบ้านเราหลายอย่างครับ ทั้งค่าแรงที่ถูกกว่า กฎระเบียบด้านสิ่งแวดล้อมที่ไม่เข้มงวดเท่า และอาจไม่มีต้นทุนเรื่องปุ๋ย หรือยาแบบที่เกษตรกรไทยต้องแบกรับ ทำให้พวกเขาสามารถขายตัดราคาได้แบบไม่สะทกสะท้าน แล้วพอมันสำปะหลังจำนวนมหาศาลจากฝั่งโน้น ที่ต้นทุนต่ำกว่าทะลักเข้ามาในตลาดบ้านเรา ผลคืออะไรครับ ราคามันสำปะหลังในไทย ร่วงกราวรูดทันที เกษตรกรที่ลงทุนลงแรงมาเป็นปี หวังว่าจะได้เงินก้อนมาจุนเจือครอบครัว ส่งลูกเรียน หรือใช้หนี้ธกสถึงกับเข่าทรุดครับ เพราะราคาที่ดิ่งลงเหวแบบนี้ เท่ากับว่าที่ทำมาทั้งหมดแทบจะขาดทุน
ข้อมูลจากสมาคมเกษตรกรและกรมการค้าภายใน ยืนยันตัวเลขล่าสุดว่า ราคามันสำปะหลังในตลาดรับซื้อ ร่วงลงไปเกือบ 20%เพียงแค่ชั่วข้ามคืน คุณฟังไม่ผิดครับ 20% สำหรับคนหาเช้ากินค่ำสำหรับเกษตรกรที่รอขายผลผลิต ตัวเลขนี้คือหายนะนะครับกำไรที่ควรจะได้หายวับไปกับตา เพราะของเถื่อนจากฝั่งโน้นมาแย่งที่ยืน เจาะลึกลงไปอีก วิธีการของพวกนี้คือใช้เอกสารไม่ตรงปก มีการซิกแซกทำเอกสารเท็จ อ้างถิ่นกำเนิดสินค้าเพื่อเลี่ยงภาษีบ้าง หรือเพื่อสวมสิทธิ์ในโครงการช่วยเหลือของรัฐบาลไทยบ้าง ซึ่งเรื่องนี้ทำไทยเสียหายปีละหลายพันล้านบาทนะครับ ไม่ใช่เงินน้อยๆ และคนที่รับกรรมหนักที่สุดคือใคร ก็คือเกษตรกรไทยหลายหมื่นราย โดยเฉพาะพี่น้องทางภาคอีสานที่ปลูกมันสำปะหลังเป็นอาชีพหลัก ตอนนี้เดือดร้อนหนักมาก เพราะโรงแป้งหรือลานมัน พอเห็นของถูกทะลักเข้ามา ก็กดราคารับซื้อจากเกษตรกรไทยเราลงไปอีก และที่น่ากังวลไปกว่านั้นคือ เงินมหาศาลที่รั่วไหลออกไปจากขบวนการนอกกฎหมายเหล่านี้ มันไม่ได้หายไปเฉยๆนะครับ แต่กลายเป็นเงินทุนหมุนเวียนให้กลุ่มอิทธิพลชายแดนแข็งแกร่งขึ้น ซึ่งอาจย้อนกลับมาเป็นภัยความมั่นคงต่อประเทศเราได้ในอนาคต มันคือวงจรอุบาทว์ที่บ่อนทำลายเราทั้งระบบเศรษฐกิจ และรากฐานความปลอดภัยของชาติ มันขยี้ใจคนไทยชัดๆ ของดีเมืองไทย ชื่อเสียงมันสำปะหลังไทยที่มีคุณภาพ ถูกขโมยชื่อไปแปะป้ายขายของเกรดต่ำจากฝั่งโน้น หรือเอาของฝั่งโน้นมาทุบราคาของไทยเราเอง มันน่าสมเพชพวกนายทุน หรือพวกที่มีส่วนรู้เห็นเป็นใจ ที่รวยจากน้ำพักน้ำแรง และคราบน้ำตาของเกษตรกรไทย เราถูกเอาเปรียบมันนานเกินไปแล้วครับ กับเรื่องชายแดนแบบนี้ ถึงเวลาหรือยังครับ ที่เราต้องเข้มงวดด่านชายแดนแบบจริงจัง ไม่ใช่ปล่อยให้รถบรรทุกวิ่งผ่านฉลุยเหมือนวิ่งเล่นในสวนหลังบ้าน ตรวจสอบให้เข้ม จับให้จริง ยึดให้หมด ถ้ารู้ว่าสวมสิทธิ์ต้องจัดการให้เด็ดขาด อย่าให้พวกเหลือบไรพวกนี้มาสูบเลือดเกษตรกรเราได้อีก สรุปสถานการณ์วันนี้ให้ฟังชัดๆ อีกทีนะครับ ฝั่งเขมรมีการเคลื่อนไหวทั้งทางทหารและเศรษฐกิจที่น่ากังวลมาก ทางทหารมีโครงสร้างป้องกันโผล่มาห่างจากจุดตาควายแค่ 1 กิโลเมตร ซึ่งถือเป็นภัยคุกคามความมั่นคง ส่วนทางเศรษฐกิจก็มีการสวมสิทธิ์มันสำปะหลังไทยทะลักเข้ามาจนราคาร่วงหนักทำร้ายเกษตรกรไทยเราทางอ้อม ไทยเราต้องระวังตัวให้มากครับ ทั้งเจ้าหน้าที่รัฐ และพวกเราคนไทยที่ต้องช่วยกันเป็นหูกันตา เรื่องนี้ยอมไม่ได้จริง ๆ อยากรู้ว่าคุณผู้ฟังอยากเห็นกองทัพไทย หรือรัฐบาลไทยจัดการกับปัญหานี้ยังไง จะให้ใช้ไม้แข็งหรือถอนสิ่งปลูกสร้าง หรือจะให้ปิดด่านสกัดสินค้าเถื่อน คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยครับ ผมอ่านทุกความเห็น
และถ้าใครไม่อยากพลาดข่าวเจาะลึก ข่าววงในชายแดน หรือสถานการณ์ตึงเครียดแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้รับแจ้งเตือนเวลาที่ผมส่งอัปเดตข่าวใหม่ๆ ไปให้ วันนี้ต้องเกาะติดสถานการณ์กันยาวๆ ถ้ามีความคืบหน้าหรือฝั่งโน้นมีการขยับตัวอีก ผมจะรีบมาสรุปให้ฟังทันที สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน วันพรุ่งนี้เจอกันเช้าๆ ครับ